ฝนตกมา2 วันน้ำท่วม บริเวณวัดป่าทรน้อยเพิ่งลดไปเมื่อเช้า ตอนนี้ก็ให้หลวงตานิด กำลังเอาแยงขัง ปลาที่เอามาปล่อย มีทั้งปลาบึกปลา ทับทิม ฝนมา2 วันน้องคุณฝนไม่ยอมรังรอเลยนะฝนตกได้ตกดี แถวบ้านกรวดก็คงจะท่วม แถวบริเวณวัดป่าทรน้อย ท่วมเหมือนกันตอนนี้ลดแล้ว หลวงตาตามช่องร่องระบายน้ำ ตอนนี้ให้หลวงตานิด เอาแยงขัง ปลาไม่ให้มันไปที่ทุ่งนาโยม มีปลาบึก ปลาทับทิม ปลานิล เลี้ยงไว้ดูเล่น นี่ก็ร่องมันพอเพียง ร่องมันแครอทพอเพียงบริเวณ ปนัสระคูสะ หลวงตาทงก็เพิ่งปลูกมันเสร็จเมื่อกี้ เหงื่อไหลคลายย้อยกำลังจะส่งน้ำ สุดท้ายนี้ขอให้สายบุญสายยูทูบ ทุกท่านคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเดินทางตามรอยพ่อ ไม่มีวันอดตายรวยรวยรวยจ้า